สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับวันนี้ผมมีรถที่จะนำมาแนะนำ1คันนะครับเป็นรุ่นกระบะแคปยกสูง XL Plus คันนี้เลยสำหรับคันนี้เนี่ยราคาปกติจะอยู่ที่ 719,000 บาทตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นลดล้างสต็อกเลยนะครับและเป็นรถที่หลุดจองด้วยสำหรับคันนี้เนี่ยทำส่วนลดได้สูงสุดถึง 180,000 บาทจากราคาปกติ 719,000 บาทนะครับจะเหลือราคาเพียง 539,000 บาทเดี๋ยววันนี้พาไปชมนะครับว่าคันนี้น่าใช้แค่ไหนแล้วก็ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถใหม่นะครับยังไม่ได้วิ่งเลยแล้วก็ยังไม่ได้จดทะเบียนเลยแต่ว่าอยู่ในช่วงที่หลุดจองด้วยแล้วก็รถรางสต็อกด้วยจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคันนี้คันเดียวและตอนนี้เหลือ1คันนะครับเป็นคันสีน้ำเงินคันนี้ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปชมตัวรถกันครับ ครับสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่นกระบะแคปยกสูง XL Plus นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซี 170 แรงม้า และจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด สำหรับด้านหน้านะครับก็จะมีดวงไฟคู่หน้าจะมีขนาดใหญ่นะครับมาพร้อมกับระบบเปิดและปิดไฟหน้าอัตโนมัติ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะครับเพิ่มอารมณ์ความเป็นสปอร์ตแล้วก็ลดริ้วรอยจากการใช้งานได้ดีและจะมีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ มีเส้นคาดคู่เป็นเอกลักษณ์ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้นะครับเดิมคันนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกคันนี้ก็พิเศษเพิ่มเติมไฟตัดหมอกให้ฟรีเลย เผื่อช่วงหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวนะครับหมอกลงจัดก็มีโอกาสได้ใช้งานเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ด้วย สำหรับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับมาพร้อมกับยางขนาด 255/70 R16 ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ พร้อมครีบระบายความร้อนมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD และยังมีระบบ traction control ป้องกันการลื่นไถลด้วย มีคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วให้นะครับ ป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีนะครับแล้วก็รับกับตัวล้อขนาด 16 นิ้ว ด้านข้างนะครับผมมีการติดตั้งตัวสติกเกอร์ตกแต่งลายด้านข้างให้กับลูกค้าฟรีเลยนะครับ ทำให้ตัวรถดูมีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวสติกเกอร์ก็เป็นสีเงินนะครับและตัวอักษรเป็นสีขาวพร้อมสีแดง บันไดข้างมีมาพร้อมจากโรงงานนะครับกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับและกระจกมองข้างจะเป็นสีดำ มาพร้อมกับระบบปรับไฟฟ้าด้วย สำหรับตัวกระจกนะครับมีการติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้าพร้อมใช้งานด้วยนะครับ ด้านท้ายนะครับท้ายกระบะขอบกระบะก็เดี๋ยวเพิ่มเติม liner ให้กับคุณลูกค้าแล้วก็ขอบกระบะท้ายเนี่ยเป็นขอบกระบะ สีดำจากโรงงานมาพร้อมนะครับ สำหรับด้านท้ายคันนี้นะครับยังไม่มีกันชนท้ายนะครับแต่คุณลูกค้าสามารถเพิ่มเติมกันชนท้ายได้นะครับ โดยปกติถ้าเน้นใช้งานกันชนท้ายแทบไม่จำเป็นนะครับ ฝาท้ายดีไซน์ใหม่นะครับการออกแบบดีไซน์ก็มีตัวอักษรปั๊มลายลงไปที่ฝาท้ายนะครับคำว่า Ranger แล้วก็โลโก้นะครับเป็นโลโก้แบบใหม่แล้วนะครับมีไฟเบรกดวงที่3ด้วย เป็น LED แล้วเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ยามค่ำคืนนะครับแล้วก็ LED จะเห็นจากระยะไกลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในรถกันครับ ครับสำหรับคันนี้เป็นกระบะแคปเปิดได้นะครับเปิดได้กว้างเกือบ90 องศาเปิดได้ทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวานะครับการเปิดได้กว้างทำให้เราขึ้นลงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นหรือว่าเรากรณีที่ยกสัมภาระเข้าไปในรถเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคันนี้ คอนโซลกลางมีการตกแต่งสีเงินนะครับได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ต จอเรือนไมล์เป็นจอสีแล้วนะครับขนาด8นิ้วนะครับเมนูภาษาไทย และจอกลางเป็นขนาด 10.1 นิ้วเมนูภาษาไทยเช่นเดียวกันนะครับเป็นแบบทัชสกรีนด้วยเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ Bluetooth ได้นะครับหรือว่าเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้เผื่อเรา สามารถสั่งล็อกรถปลดล็อกจากมือถือได้เลยนะครับ ด้านล่างมีจุดชาร์จไฟให้2จุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB หรือ USB-C นะครับมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าเนื้อละเอียดไม่เก็บฝุ่นนะครับทรงสปอร์ตนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับปรับระดับสูงต่ำใกล้ไกลได้นะครับมี multifunction เรื่องเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้ด้วยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับผู้หญิงขับง่าย คันนี้ให้กุญแจรีโมทมาแล้วนะครับมีระบบ central lock นะครับกระจกไฟฟ้า คู่หน้าเลยนะครับแล้วก็ด้านคนขับเป็นแบบ one touch ด้วยกด1ครั้งขึ้นกด1ครั้งลงได้เลยนะครับ ด้วยขนาดรถทรงสูงนะครับมี ราวสำหรับโหนขึ้น เข้าห้องโดยสารได้นะครับ ด้านหลังกว้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมเพิ่มเติมตัวเบาะแคปให้คันนี้ยังไม่ได้ใส่เบาะแคปมานะครับ ด้านหลังก็จะมีจุดวางของออกแบบพื้นที่วางของให้มีจุดชาร์จไฟให้นะครับ 12 โวลต์ ด้านใต้นี่ก็จะเป็นกล่องเก็บของนะครับ แล้วก็ฝั่งโน้นก็จะเป็นพวกกล่องแม่แรงประแจไขน็อตล้อต่างๆนะครับ ครับสำหรับคันนี้ระบบความปลอดภัยภายในห้องโดยสารนะครับ ก็แอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะครับ และยังมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินในกรณีที่เราเชื่อมต่อโทรศัพท์กับเครื่องเสียงนะครับ เกิดกรณีที่เกิดฉุกเฉินอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะฮะ ระบบเครื่องเสียงจะโทรไปที่ 1669 ให้โดยอัตโนมัติได้เลยนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นกระบะแคปยกสูง XL Plus คันนี้กับโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดสูงสุดถึง 180,000 บาท คุณลูกค้าสามารถนำส่วนลดก้อนนี้มาลดในราคารถก็ได้ หรือว่านำเป็นเงินดาวน์ทั้งก้อนเลยก็ได้นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 099-626-5262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าผมจะมีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนที่มันเด็ดๆโดนๆผมก็จะนำมาแนะนำให้อีกนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ยังไงรีบตัดสินใจนะครับ เหลือคันสุดท้ายแล้ว